สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่วันนี้นนนี่ไปเอาของมาขายเอามาจากไหนก็ไม่รู้เยอะแยะเลยมีของอะไรเนี่ยสกุชชี่ของพ่อบีบหน่อยนะ
อย่าบีบของลูกค้าสิคะ
โอ้ยของลูกค้าเหรอพ่อบีบเบาๆก็ได้โอ้ตัวอะไรเนี่ย อุ้ยมีไอติมด้วยเหรอโอ้ยไอติมไอติมไอติม
วันนี้มีของเข้ามาใหม่เยอะมากๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวรอติดตามใน YouTube ช่อง Nonny .com เลยค่ะ
อ้าวรออันนี้มาขายเหรอไม่เอามาเล่นเองเหรอครับ
ใครจะเอามาเล่นเองเยอะขนาด้นี้นะคะ
โอ ยนนนี่ของเยอะแยะเลยมีอะไรแนะนำให้พ่อเล่นมั่งเอาแบบว่าแจ่มๆเลย
ตัวนี้มาใหม่ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ
ถือนิ่งๆสิครับหนูน้อย
ก็สกุชี่จริงๆจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นหมู นี
It's a pig
่ เป็นหมูนะคะมัน
แล้วมันเป็นสกุชชี่หรือเปล่าครับ
มันเป็นเหมือนแบบไม่เชิงสกุชี่
มันนิ่มหรือเปล่าครับ
มันจะนิ่มๆนะคะ นี่ อันนี้เป็นตัวอย่างเนาะ มันจะดีๆ
ไหนพ่อดูครับ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย น่ากลัวมากเลยมันนิ่มมันน่ารักอะอ้าวแล้วอ้าวทำอะไรมันเนี่ยมีอ้าวแล้วขาเขอไม่มีเหรอ
บีบบีบ
มันหยุยหยุยครับ มันจะเป็นสกุชชี่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ไม่เชิงนะครับมันเหมือนยางลบนะครับแต่ว่ามันนิ่มนะครับอ้าวเอาอันนี้ก่อน
ไม่ใช่ก็ไม่เชิง นี่นะคะ มีมีมีซูชิมาใหม่ ชิ้นละสิบบาทเท่านั้น
ซูชิมันจะกินได้ไหมเนี่ย โอ้ยชิ้นละสิบบาทโอ้ยอย่ากินนะครับอันนี้อันตรายมากเลยมันเป็นมันเหมือนของจริงเลยนะครับห้ามกินนะครับกินเข้าไปแล้วก็ bye bye ละครับ
มีถั่วลันเตาค่ะอุ้ยอุ้ย
โอ้ยถั่วอะไรวะเนี่ยข้างในถั่วมันสีส้มนี่มันถั่วอะไรวะเนี่ย ถั่วสตรอเบอรี่เลยดิโอ้ยถั่วพันธุ์ใหม่ เฮ้ยมันน่ารักเหมือนกันนะ slow นิดนิดดึงดึงนะครับเนื้อแน่นๆโอ้ยสวยเชียวอันเท่าไหร่หรือเปล่าเนี่ยมีราคายังครับ
ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาท
ชิ้นใหญ่มาก
โอ้โหนนนี่แล้วของต้องเยอะแยะนนนี่หมดไปกี่บาทเนี่ยซื้อมากี่หมื่นเนี่ย
นี่ อันนี้มีเป็นมินิแพนด้าบันนะคะ คือตัวนี้จะบอกเลยว่า rare มากๆนะคะเพราะว่า
แลคืออะไรครับพ่อไม่รู้จัก
rare ก็คือเริ่มหายากค่ะ ตัวนี้คือแบบเริ่มหายากนะ เพราะว่า
อ๋อเป็นของแล
ไปแบบหลายๆร้านมันก็จะหมดนะคะ แบบ
อ๋อของแร
ไม่ค่อยเห็นร้านไหนขายแล้ว
ของแรก็คืออย่าไปเล่นมันมากครับมันไม่มีให้เล่นครับหายากครับ เอาโอเคละครับอ่ะมีอีกเหรอโอ้ยไม่หมดอีกเหรอ
มีลิลาคุมะมีแท็ก
โอ้นี่เห็นบ่อยแล้ว
มีแท็กด้วย
เอ้ยไปหูเป็นสี สีฟ้าเนี่ยมันไปทำอะไรมาเนี่ยสงสัยมันไป มันป่วยครับตัวนี้ครับมันไปกินยาผิดนะมันก็เลยหูเปลี่ยนเป็นสีฟ้าเลย
มีหมั่นโถด้วยค่ะ อันนี้คือแบบเพื่อนๆอยากได้เยอะมาก
มันโถเหรอใช่เหรอนนนี่ เพราะว่ามันเหมือนหอยนะ
ใช่
เหมือนหอยแครงอ่ะ
โอ้ยแกง
เหมือนหอยแครงนะครับเพื่อนๆมันมีอะไรจุดๆด้วยก็ไม่รู้แต่เหมือนหอยแต่ตัวใหญ่มากเลยหอยแครง มีอะไรครับ
นี่ค่ะแล้วก็มีมีเดียมเมลอนมันคือตัวนี้แบบขายดีมากมาแค่สี่ชิ้นนะคะ
มีเดียมเมลอนบัน ไม่รู้จักหรอกครับมันก็กลมๆอย่างเงี้ยแหละครับ
ก็มีนี่ปังเนยสดตัวนี้ขายดีนะแบบ
โอ้ยเยอะแยะจังเนี่ยปังเนยสดเหรอครับโอ้โหนี่เหมือนเหมือนมากครับอันนี้เหมือนฟองน้ำครับ
ดั้งเดิมมาก อันนี้มาใหม่นะคะ เป็นซาลาเปา cinnamon นะคะ
ซาลาเปา cinnamon คืออะไรครับ
cinnamon คือ
มีชื่อด้วยเหรอซาลาเปาเนี่ย รู้จักแต่วราพรซาลาเปา
สอนแต่คน้
โอ ยนี่
เขาไม่ได้จ่ายห้ามพูดค่ะ
อ๋อเขาไม่ได้จ่ายค่าโฆษณานะ อ้าว นี่อะไรนี่ตัวอะไรชื่ออะไรตัวนี้
มันเออบันหน้าแบ๊วค่ะ
บานาเบล
เอ้ยซาลาเปาหน้าแบ๊วค่ะ
ซาลาเปาหน้าแบลอุ้ยหน้าแบลชีวิตชีวิต
มาดูขั้นตอนการแพ็กกัน
พอพอแล้ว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 
ขั้นตอนการแพ็ค
นนนี่ก็ ก็ขายแล้วก็ให้พ่อเล่นบ้างนะ อันไหนที่เก็บไว้เล่นเองให้พ่อเล่นบ้างนะครับ
ไปดูรายละเอียดได้ที่
อ้าว
nonny dot com นะคะ หรือว่า Instagram นะคะ nonny underscore squishy ค่ะ
เดี๋ยวพ่อเก็บ ค่าโฆษณาด้วยนะนี่
nonny dot com underscore squishy
channel ช่องพ่อนะครับ DOTCOM DIGITAL Subscribe นะครับ แล้วจะมาดูว่านนนี่ก็ขายอะไรก่อนขายก็มาช่องนี้เลยครับ บ๊ายบาย